สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณฐภรณ์ ชตกูล รหัสนักศึกษา 3004642124 นักศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีปีที่ 2 สาขานาฏศิลป์ศึกษา คณะศิลปศึกษา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาวิจารณ์การแสดงผลงานศิลปนิพนธ์แนวสร้างสรรค์ ชุด กาพย์เหชมเสน่ห์นางค่ะ ลิขสิทธิ์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ณ หอศิลปวัฒนธรรมกาฬสินธุ์ ในวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ
แรงบันดาลใจของผู้วิจัยการแสดงบอกไว้ว่า จากการศึกษาข้อมูลในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้แต่งกาพย์เหเรือบทชมโฉม การพรรณนาถึงนางอันเป็นที่รัก ผู้วิจัยมีความสนใจในพระวิมารดาเธอ ผู้เป็นถึงพระอัครราชยาเธอ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้สถาปนาขึ้นเป็น พระวิมารดาเธอพระองค์เจ้าสายสวนีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาฏปิยมหาราชปดิวรัดา ซึ่งคำว่าปดิวรัดาแปลว่าภรรยาผู้ซื่อสัตย์และภักดีต่อสามี ผู้ทรงมีพระจริยาวัตรอันงดงามและปรีชาสามารถในด้านงานด้านหัตถกรรม อีกทั้งยังทรงเป็นผู้ควบคุมห้องเครื่องตนในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะทางด้านการครัว โดยการแสดงจะใช้กาพย์เหเรือ บรรยายอัตลักษณ์ของพระวิมารดาเธอ และจริวัตรของพ่อหลวง ที่มีพระวิมารดาเธอทรงเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตน รูปแบบการแสดง แบ่งออกเป็น 3 ช่วง เหตุการณ์ที่จะมาวิจารณ์ในวันนี้นะคะ คือช่วงที่ 3 สื่อถึงการกำกับควบคุมเรื่องงานเรือน ให้กับเหล่านางข้าหลวงและความชำนาญในการดูแลพระกยาหาร ให้แก่พระเจ้าหลวง และเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายในทุกพระองค์ค่ะ ในเรื่องของรูปแบบแถว แถวหน้ากระดาน หรือแถวแนวนอน ให้ความรู้สึกที่สงบ นิ่ง ผ่อนคลาย เป็นการดึงดูดสายตาผู้ชมให้มีปฏิสัมพันธ์กับการแสดง ตำแหน่งขวาหน้าให้ความรู้สึกการแสดงความรัก มนุษยธรรม ความเมตตา ปราณี ทิศทางการเคลื่อนที่ขนานกับคนดู เป็นการเน้นให้คนดูในจุดต่างๆ ได้มีโอกาสเห็นผู้แสดงในระยะเท่าๆกัน และเป็นการนำสายตาคนดูไปสู่อีกจุดหนึ่งค่ะ ดนตรีที่ใช้ในการบรรเลง ใช้ดนตรีไทยผสมกับวงออเคสตรา มีช่วงหนักเบาสั้นยาวสม่ำเสมอ แสดงความรู้สึกในการใช้ชีวิตที่มั่นคง เพียบพร้อมกับการเป็นข้าหลวง ส่วนฉากพื้นหลังนะคะ จะใช้เป็นห้องครัวเพื่อให้สมบทบาทกับที่นักแสดงสื่อ ในเรื่องของการดูแล เป็นคนควบคุมงาน ใช้ฉากแบบเรียบง่าย แต่สามารถมองแล้วรู้เลยว่าเป็นห้องครัวแบบเสมือนจริงค่ะ แสงประกอบเวทีใช้แสงสีดำรอบๆ เพื่อให้เกิดการมองเห็นแสงสีเหลือง ที่เป็นไฟส่องฉากหลังเวที ทำให้นักแสดงดูมีมิติ ดึงดูดผู้ชม มองโฟกัสไปที่นักแสดงได้อย่างชัดเจน เป็นการทำให้นักแสดงโดดเด่นขึ้น ให้ความรู้สึกสบาย เจิดจ้า ร่าเริง แถมช่วยเป็นการสร้างบรรยากาศให้กับผู้ที่ได้รับชมด้วยค่ะ รูปแบบการแต่งกาย แต่งกายตามพระราชนิยมของพระวิมารดาเธอ เพื่อสื่อถึงบทบาทตามเนื้อเรื่อง การแต่งกายของเหล่าบริวารสวมเสื้อแขนหมูแฮม คอเสื้อนิยมตั้งสูง สะพายด้วยแพรจีบ นุ่งโจงกระเบนไหม เครื่องประดับเพชร สวมถุงน่องแบบตะวันตกและรองเท้าคัชชู การแต่งกายของข้าหลวง สวมเสื้อคอตั้งแขนยาวมีลูกไม้ นุ่งโจงกระเบนลายดอก สะพายแพรจีบ โบผูกคอกรัดเข็มกลัดเพชร คาดเข็มขัดสีดำและกรัดเข็มกลัด สวมถุงน่องแบบตะวันตกและรองเท้าคัชชู จะแต่งไม่เหมือนเหล่าบริวาร เพื่อสื่อถึงการเป็นตัวเอกค่ะ
สิ่งที่ประทับใจฉากนี้นะคะ เพราะว่าเห็นแล้วรู้สึกประทับใจที่ข้าหลวงมีความสามารถควบคุมงานได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็เข้มแข็งอดทน เปรียบเสมือนแม่คนคนหนึ่งเลยนะคะ ที่มีแบบภาระมากมาย แต่ว่ามีความรับผิดชอบสูงมาก รวมถึงการประทับใจในเรื่องของเครื่องแต่งกายของตัวละคร ฉากแสงสีเสียงที่เสมือนจริงนะคะ แล้วก็การถ่ายทอดอารมณ์ของผู้แสดงนะคะ ที่ทำให้ผู้ชมของอย่างเราเนี่ยได้รู้สึกคล้อยตามแล้วก็เข้าถึงบทบาทที่เขาแสดงได้ด้วยนะคะ ถ้าหากข้อมูลการวิจารณ์มีการผิดพลาดประการใด หรือตกหล่นบกพร่อง ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ